มึงเรียนเป็นไงบ้างวะเออ
อ่ะ ช่วงนี้ ช่วงเนี้ยคือกูเหลือสอบแล้วเว้ยเหลืองานกลุ่มงานสุดท้ายแล้วก็เหลือสอบอีกสองวิชากูก็ปิดเทอมแล้ว
ไอ้เหี้ยกูถามเพื่อนที่เกณฑ์ทหารอะไอ้เหี้ยแม่งแบบ มัน
เป็นไง
มันมันก็มันก็บอกว่าเออมันมันก็ตื่นเต้นอย่างเงี้ยมันนอนไม่หลับเหมือนกันเว้ย อะไรเงี้ย
โอ้
เออ
อืม
แล้วมันก็จับแล้วมันก็ได้ใบดำไงเฮ้ย
เย่โชคดีกูจะบอกว่าของกูมันผ่อนผันไงกูกะว่าผ่อนผันให้จบก่อนสี่ปีแล้วก็ พอกูเรียนจบปุ๊บก็ค่อยไปจับคือพูดไงดีอะที่บ้านเราอะ ระนองอะอำเภอเมืองอะที่กูไปผ่อนผันอะมันรับแค่ประมาณห้าสิบคนเว้ย
เออ
ซึ่งซึ่งมีคนสมัครไปแล้วสิบกว่าคนมันจะเหลืออีกประมาณตีว่าสี่สิบแล้วกันนะเหลือประมาณอีกสี่สิบคนที่จะโดนใบแดงอ่ะ
อืมอืม
คือกูจะบอกว่า เปิดใบแรกมาเปิดได้ใบแดงเลยคนที่โดนคนแรกอ่ะ โคตรเหี้ยเลย
เชีย
โคตรเหี้ยเลยเปิดมาใบแดงคนที่สองแม่งใจแป้วไปแล้วอ่ะแต่ว่าแบบแต่ว่าคนได้ใบดำเยอะ ที่อำเภอเมืองอ่ะ
อืมอืม มึงจับละมึงที่ระนองไงกูสุราษฎร์ไงไอ้เหี้ย
กูอยากรู้ว่าสุราษฎร์จะเป็นยังไงวะ
กูก็ไม่รู้เว้ยกูกูกูกวดสุราษฎร์ก็จริงอะแต่กูไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยเว้ย
มึงได้อยู่สุราษฎร์แต่เกิดไหมหรือว่ามึงอยู่ระนองแต่เกิดเลย
อืมก็อยู่สุราษฎร์พักหนึ่งอะแล้วก็ย้ายไปอยู่ระนองมั้ง เออ
ระนองอ่าแล้วมึงก็ย้ายกลับมาสุราษฎร์มาเรียนมปลายอ่า
ใช่
อ่ากูบอกก่อนนะเอาแบบอำเภอเมืองระนองนะ
เออเออ
ก็ วันที่ไปอ่ะเขานัดเขานัดในใบอ่ะเขาเขียนว่า วันที่สาม นัด มามาผ่อนผันอะ เวลาตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมง
อืม
ก็คือเราต้องไปก่อนเจ็ดโมงอ่ะ กูก็ไปถึงประมาณหกโมงกว่าทีนี้ปุ๊บไปถึงเขาก็จะเออให้เหมือนพันเหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนสก๊อตเทปอ่ะ
อ่าอ่าแล้วเขียนเลขใช่ปะ
แล้วก็เหมือน อ่าใช่แล้วเขียนเลขอ่าถูกถูกแล้วทีนี้ปุ๊บพอเหมือนแปด พอเหมือนประมาณช่วงเจ็ดโมงแล้วเขาก็จะให้แบบเหมือนเคารพธงชาติก่อน
โอ้โห
อ่ะปกติทีนี้ปุ๊บเขาก็จะแยกเลยว่าอ่ะใครที่จะจับใบดำใบแดงก็จะไปอยู่โซนหนึ่ง ส่วนใครที่จะผ่อนผันก็จะมาอยู่อีกโซนหนึ่งคือของกูอยู่โซนผ่อนผันใช่ไหมอ่ะกูจะมาอีกด้านหนึ่งทีนี้เสร็จปุ๊บของกูคนที่ผ่อนผัน เขาก็จะเรียกชื่อกู แต่ว่า ของพวกเรามันจะนับว่าเป็นปีสี่หกใช่ไหม
อืมอืมใช่ใช่
กูบอกกูกูบอกก่อนเลยนะที่วันนั้นกูไปรออ่ะกูนั่งรออ่ะ กูนั่งตั้งแต่เจ็ดโมงยี่สิบอ่ะ กูผ่อนผันเสร็จสิบเอ็ดโมงมึงรู้ไหมทำไมถึงนาน
ไม่รู้อ่ะ
เอ่อที่มันนานเนี่ยเพราะว่าไอตอนที่เขาให้มานั่งรอแล้วเรียกชื่อผ่อนผันอ่ะ ที่เขาจะถามว่าจะผ่อนผันหรือจะสละสิทธิ์อ่ะไอที่มันนานอ่ะ มันนานที่ว่าคนที่ไปนั่งรออ่ะมันไม่ใช่เด็กสี่หกอย่างเดียวเว้ยมันจะนับตั้งแต่ปีสี่สองเลยถึงสี่หก
อืม อ๋อเออคนที่คนที่ผ่อนผันเรื่อยๆใช่ปะ
ใช่ใช่คนที่ผ่อนผันเขาจะนับตั้งแต่คนที่ผ่อนผันรอบสุดท้ายยันผ่อนผันรอบแรกนั่นแหละ
อืมโอ้โห
มันเลยนานเว้ยอืมแล้วคือพวกเราแม่งเป็นเด็กสี่หกอย่างเงี้ยไอ้เชี่ยกว่าจะเรียกถึงอ่ะแม่งเป็นคนท้ายๆแล้วอ่ะ
มึงเจอเพื่อนไหมวะมึงเจอเพื่อนไหมวะตอนมึงไปผ่อนผัน
อืม เจอเพื่อนเจอเพื่อนไหมเจอเก้าคนนึง
เจอก้าว
มีเจอเพื่อนพวกเจอเพื่อนพวกเราอะน้อยเว้ยเจอเพื่อนพวกเราน้อยเพื่อนพวกเราอะเรียนนสทกันเยอะ
อืมใช่
ใช่พอไปเจอจริงๆอะเจอเจอโอ้โหเจอโคตรน้อยอะถ้าเอาแค่ในห้องเราอะที่เจอมีแค่เก้าอ่ามีเก้ากับมีมึงจำเกียร์ได้ไหมสูงสูงอะ
จำได้จำได้
เออนั่นแหละอีกคนแต่เกียร์มันแต่เกียร์มันจับใบดำใบแดงแทน
มันติดปะ
ได้ใบดำเกียร์ได้ใบดำ
เชี่ยสดสด
อืมเออแล้วกูถามก้าวก้าวก็บอกว่าเดี๋ยวมึงอะไปวันที่เจ็ดที่สุราษฎร์แล้วมึงผ่อนผันไม่ได้ด้วยคือมึงต้องจับใบดำใบแดงเลย
เออไม่เป็นไรเว้ยจะช้าหรือเร็วก็ค่าเท่ากันแหละ
แล้วแล้วแล้วกูถามหน่อยว่าได้คิดไหมว่าถ้าสมมติได้ใบดำกับใบแดงเนี่ยมึงได้คิดทางเลือกไว้ไหมว่าถ้าเกิดมึงได้ใบสีเนี่ยมึงจะทำไงต่อกับชีวิต
ก็คิดคิดอยู่คิดอยู่
อ่ะถ้าได้ใบดำมึงจะทำไงต่อ
ถ้าได้ใบดำกูก็จะทำเหมือนเดิมเหมือนที่กูทำอยู่ทุกวัน
ทำงานไปเรื่อยๆปกติใช่ไหม
เออ ใช่
แล้วถ้าเกิดได้ใบแดงอ่ะ
ถ้าได้ใบแดงก็อาจจะแบบว่ายังไงอะอาจจะต้องทำใจแหละเพื่อน <laughs> มันทำอะไรไม่ได้อะ
อ่ะกูเอากูอ่ะกูเข้าใจไว้ต้องทำใจก่อน
เออมันต้องทำใจถ้าแบบว่า
อ่า
ถ้าเลิกว่าจะทำอะไรก็เอาไว้ติดติดก่อนแล้วกันค่อยคิดนะเพราะว่า
อ่าอ่ากูเข้าใจเว้ย
เออ ติดก่อนแล้วกันค่อยคิดเชี่ย
ก็ต้องรอลุ้นเพื่อน
มึงว่ากูใส่เสื้อสีอะไรไปเดียววะกูมีเสื้อสองตัวสีชมพูสีแดงอ่ะสีแดงกูยืมไปก้าวมา
มึงจะเอาเสื้อแบบก้าวไปไหมล่ะใส่เสื้อสีแดงไปวันจับ
ใช่ไอ้ไอ้กูใส่เสื้อไอ้ก้าววันนั้นเลยเว้ย
มึงเอาเลยมึงใส่มึงแก้เคล็ดเว้ยใส่เสื้อสีที่เขาแบบไอเนี้ย
เออเดี๋ยวกูใส่ไปเลยไอ้เหี้ยกูมันก็ไม่แตกต่างกันหรอกใส่เสื้อเหี้ยอะไรก็ไปก็เถอะแต่มันอยู่ที่ว่าเออเรา
มันอยู่ที่มือเว้ยมันอยู่ที่มือเราอะ
มันมันอยู่ที่ว่าเราเราใส่เสื้อตัวไหนแล้วเรามั่นใจมากที่สุดอะ
ใช่ใช่ใช่มึงมั่นใจแบบเฮียถ้ามึงมั่นใจว่านี้ก็เอาไปเลยอะไรเงี้ย
เออสุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวเราแหละมันจะหยิบได้อะไรไอ้เหี้ย
อยู่ที่ว่าเขาจับเอาใบเราไปแล้วที่เราเอาขึ้นมาแล้วเขาเรียกว่าดำหรือแดงแค่นั้นแหละ
เออ
เอาจริงตอนนี้เครียดไหม
เครียด
นะตอนเนี้ย
นอนไม่หลับเพื่อน
ไอ้เชี่ยนอนไม่หลับเลยเหรอ
ครั้งแรกเลยที่กูรู้สึกรู้สึกแบบว่านอนไม่หลับอะนอนไม่ใช่นอนไม่หลับอะนอนยากอะเพื่อนกู
แบบปกติจะหลับง่ายกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ปกติจะหลับง่ายกว่านี้
มัน
เนี่ย
มึงไม่ได้มึงไม่ได้เหมือนกูกับก้าวตรงที่ว่าผ่อนผันไงผ่อนผันมันไม่เครียดเว้ยมันผ่อนผันได้จนกว่ามึงจะเรียนจบยังมีเวลาไงแต่ของมึงคือมันจับเลยไงแล้วกูไม่รู้ด้วยว่าสุราษฎร์มึงอ่ะเขารับคนสมัครกับจับใบแดงกี่คน
เออกูไม่ได้บนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่ากูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
อ่ากูเข้าใจกูเข้าใจ
กูกูเลือกที่จะเชื่อตัวเองไหม
เชื่อตัวเองว่าแบบได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวกูใส่เสื้อแดงกางเกงกางเกงอะไรดีวะใส่กางเกงอะไรดีวะเพื่อน
เสื้อแดงเกงดำเว้ย
เกงดำเหรอ
คลาสสิก เออเกงดำคลาสสิกไปเลย ถ้าจริงจริงก็กางเกงทหาร
ทหารกูไม่มีว่ะไอ้สัส กูใส่กูใส่ขาสั้นไปได้ไหม กูมีแต่ขาสั้นอ่ะกูกูมีแต่ขาสั้นอ่ะ
เอาได้ใส่ได้ ไม่แต่งใส่ไขมึงแต่งยังไงก็ได้มึงแต่งชิวๆแบบเสื้อยืดรองเท้าแตะมึงก็แต่งได้
เหรอ
เออแต่งได้ปกติเขาไม่ได้ว่าอะไร
อืมไม่กูหมายถึงว่าเสื้อเสริมดวงอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ชุดเซ็ตเสริมดวงไอ้เหี้ย มีไหม
มึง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 จะแบบมึงไม่ทำตัวขวางโลกเหรอไอ้เหี้ยไปจับใบดำใบแดงแล้วใส่เสื้อใส่เสื้อแดงอ่ะแล้วก็กางเกงดำอย่างเงี้ย
เอ้ยแต่ว่าตอนที่พ่อกูไปจับพ่อกูก็ใส่เสื้อแดงนะเว้ย
แล้วเป็นไง
พ่อกูก็ไม่ติดดิ รอด
เออ
กูแบบ
มันเหมือนแก้เคล็ดไง
เออ คนในงานแม่งต้องใส่สีดำหมดทุกคนแน่เว้ยคนในงานอะ
เอออยู่แล้วมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเว้ยเพราะแบบใส่สีดำเพราะชื่อเพราะเชื่อว่าต้องได้ใบดำเว้ย
ทั้งที่ไอ้คนอื่นแม่งก็คิดเหมือนกันเว้ยไอ้เหี้ยพวกพวกที่คิดแปลกแยกคือพวกที่จะชนะไอ้เหี้ยมึงคอยดูกูเลยสัตว์
อืม อ่าได้กูจะรอดู
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวกูทักมาบอกมึงแล้วกันเพื่อน
ไอ้เหี้ยมึงจะยังไงวะวันนั้นมึงจะเสร็จกี่โมงมึงจะโดนใบไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่ถ้าสมมติมึงได้ใบดำใช่ไหม
อ่า
พอปีต่อไปมึงก็ไม่ต้องไปเขตแล้วก็คือมึงจบเลย
เออ
ก็ภาวนาให้ได้ใบดำอ่ะเหนื่อยหน่อยเว้ย วันเดียวให้มันจบภายในวันเดียวเว้ยลุ้นทีเดียวอย่างน้อยว่า ถ้าถ้าถ้ามันได้หรือไม่ได้ก็ลุ้นวันนั้นเลย แต่กูเชื่อว่ายังไงแม่งก็ต้องรอดเว้ยเพราะมันรอดกันมาเยอะแล้วอ่ะกูว่ามึงก็ต้องรอดด้วยแหละ
ใช่กูต้องรอดด้วย